ครับยินดีกับชัยชนะของเหล็กกล้าด้วยครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการประเดิมชกในวันลุมพินีครั้งแรกอย่างยอดเยี่ยมจริงๆ นะดูคนอื่นเขาชกไปแล้วรู้สึกไงมันคันไม้คันมือหรือไง
ครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับ เห็นเขาต่อยก็ตื่นเต้นแล้วครับ
อยากจะมาชกเลย
ครับ
รอเวลาอยู่นานเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะพูดถึงการเตรียมตัวในไฟนี้ของเหล็กกล้านิดหนึ่งเป็นไงบ้าง
พอเตะเป้ากับอาจารย์ตรง2 เดือนกว่าได้ครับ
เตรียมพร้อมมา2 เดือน
ครับ
อาจารย์โต้งสอนทุกอย่างเลย
ครับ
นะแล้วมาเจอคู่ชกคนนี้เสือขาว
ครับ
เคยเจอกันมาก่อนไหม
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยชกเขาเลยแต่เคยเห็นเขาชกไหม
ครับ เคยครับ
ไปดูที่ไหนดูตามมวยไทยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มวย 5ยก
แล้วดูแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้เขาก็เก่งครับ ฝีมือเขาก็ดีอยู่
อ่าฮะ
ไม่คิดว่าจะทำได้ครับวันนี้
นะขึ้นมาเจอบรรยากาศวันนี้ รู้สึกไง
ตื่นเต้นมากครับ
แขนขาสั่น
ครับ
แล้วทำยังไงบ้างอ่ะในการควบคุมอารมณ์
ต่อย ก็ตัดสินใจครับ ต่อยออกไปเลยครับ ที่แรกก็ต่อยไม่ออกไม่กล้าต่อยครับ
<laughs> มันเกร็ง
คนมัน ครับ คนมันเก่งแล้วคนมันเยอะด้วย
อ่าฮะอ่าฮะแล้วขึ้นมาปะทะกับเสือขาวบนเวทีแล้ว
ครับ
ต่อยไปแล้วเป็นไงบ้างเริ่มฟรียัง
เขาก็ ครับ ก็เริ่ม อันนี้แบบ ง่ายกว่าเดิมครับ ต่อยยาก
ต่อยยากไว้อย่างนั้น
ครับ
นะฮะแต่ต่อยไปแล้วมันก็เริ่มที่จะ รีแลกซ์ได้เรื่อยๆนะครับผมนะผ่านยกแรกไปยังเกร็งอยู่ไหม
ครับ ยกแรกก็เก่งอยู่ครับ แต่ยก2ก็เริ่มได้ เริ่มกล้าต่อยกว่าเดิมครับ
กล้าต่อยกว่าเดิมหมัดที่ ต่อยออกไปแล้วได้นับ8ขวาใช่ไหม
ครับ
เปรี้ยงลูกนั้นรู้สึกไงบ้าง น่าจะลุกขึ้นมาอีกไหม
ผมคิดว่าเขาไม่น่าลุกขึ้นได้ครับ แต่เขาก็ลุกได้ครับ
นะแสดงว่าหมัดเรานี่ยังหนักไม่พอหรือเขาซ้อมมาดี
เราน่าจะซ้อมมาดีครับ เราใส่สุดแรงนะครับ
อ่าฮะแล้วก็หลังจากนั้น ลุยเลย
ครับ
หวังที่จะเผด็จศึกให้ได้
ครับ
แล้วก็ทำได้จริงๆและที่สำคัญก็คือได้ 350,000 บาทด้วย
ครับ
คิดมาก่อนไหมว่าวันนี้จะได้โบนัส
ก็หวังว่าจะได้ครับวันนี้
โอ้หวังอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ทำได้จริงๆด้วยนะ กะเอาไปทำอะไรฮะ 350,000 เนี่ย
โอ้ให้พ่อแม่บ้างครับ ก็เก็บไว้ใช้ด้วยครับ
อ๋อบ้านอยู่ที่ไหนฮะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อ๋อช่วงที่ผ่านมานี่เป็นไงบ้างอ่ะโอเคไหมบุรีรัมย์
ครับ โอเคครับ
ไป ดูโมโตจีพีเขาแบบ
ไม่ครับ
นะซ้อมมวยอย่างเดียวนะ
ครับ
ครับผมไฟนี้เป็นไฟแรกของเราในวันลุมพินี
ครับ
จุดที่เราจะต้องมาปรับปรุงแก้ไข
ก็กล้าออกอาวุธมากกว่านี้ครับ
อะไรอีก ต้องกล้ามากกว่านี้
ครับ
อ่าฮะแต่ว่าวันนี้นี่ยัง100 ให้กี่คะแนนอ่ะ
กล้า 70ครับ
100ให้แค่70พออีก30ต้องไปแก้ไข
ครับ
นะวางเป้าหมายในการชกวันลุมพินียังไงบ้างสำหรับเหล็กกล้า
ไต่เต้าไปเรื่อยครับแล้วก็หวัง
ตอนนี้ยังไม่กล้าที่ไปมองเรื่องของสัญญา
ครับ
ทำฟอร์มไปก่อน
ครับผม
นะแล้วถ้าฟอร์มมันเข้าฝักเมื่อไหร่ค่อยเริ่มมอง
ครับ
น่าจะมาสักปีหน้ามั้ง
ครับ
ปีหน้าน่าจะมีโอกาส นะวันนี้เชื่อว่ากองเชียร์ของเหล็กกล้ามาเยอะแน่นอนนะฮะในเวทีเองแล้วก็ดูอยู่ที่บ้านคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ
นะฮะอะไรอีก
<laughs> ขอบคุณ ขอบคุณบอสซาตีขอบคุณน้าสมัยขอบคุณพ่อโสมครับขอบคุณอาจารย์โต้งขอบคุณพ่อแม่ครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเชียร์ครับ
ครับ นะไฟต์ต่อไปไงขอให้ชนะน็อกเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับ